ว้า มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดู cutscene มันไม่มีเสียงเหรอ อะไรวะ เย้สุดยอด โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 961 อีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผมนะ Free Fire ที่วันนี้ผมจะมาเล่นก็คือ วันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นอะไรมาก เพราะวันนี้ผมจะมาเติมตัวละครอีตัวนี้ เฮ้ทาจินะครับผมว้าโคตรเท่
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
นี่นะตกอยู่ในคาถาของฉันแล้วนี่วันนี้ผมมีอยู่ 5,800 เพชรนะครับ ดูซิว่าวันนี้ผมจะใช้เพชรกี่เพชรนะ ผมอยากได้ตัวละครนี้ไง แล้วผมถ้าเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวผมว่าจะไปซื้อมินาโตะด้วยนะครับนี่ไงลองไปดูไป อย่างที่หนึ่ง
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
อย่างที่หนึ่งเลย 80 เพชร ได้ตั้งแต่ครั้งแรกจะเฟี้ยวมาก เฮ้ย อันนี้ดันที่หนึ่งก็ได้มาเลยนะครับ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
141 เพชร ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะถูกลงเรื่อยๆเพราะว่าผมได้ไอตัว
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
อันนี้มาใช่ไหมล่ะ ไปอีก โอ้
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ต่อ ผมกดอันสุดท้ายเลยแล้วกัน
นายอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ว้า มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดู cutscene มันไม่มีเสียงเหรอ อะไรวะ เย้สุดยอดไปเลย มันก็เท่านั้นแหละเพื่อน
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ใส่แม่งเลย <laughs> มันกดได้ทุกอันเลยเหรอทุกคน <coughs> เฮ้ย ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็คุ้มอยู่นะ อ๋อ นี่ปืนด้วยเหรอ แสงอุตสาเอาไปดิ สวมใส่ดิ ใส่ให้หมดอะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
อันนี้อะไรอะ อันนี้คืออะไรอะ มีดเหรอ ใส่เลยครับ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
อันนี้ก็ใส่ครับ นี่สวยดีนะ เหลือ 1,800 นะเฮ้ย กระเป๋าไม่สวยเลย เดี๋ยว กระเป๋าอยู่ไหน นี่ท่าพิเศษนะครับ เย้ <coughs> นี่ไงท่าแปลงร่าง โอ้โห โอ้โห โคตรเท่เลยน้องๆ โอ้โห กลับท่ากลับร่างเดิม เฟี้ยว เอ้ย แล้วก็มาเอามินาโตะต่อดิ ถ้างั้นนะอันนี้ใช้แค่ 50 เพชรนะ ก็ได้ละ ผมซื้อนี่ดีกว่านะ ผมอยากได้คู่ในเนี่ย เฟี้ยวดิ นะ แค่นี้ก็เอาละกูว้านี่ ซื้อได้ละ มินาโตะก็ต้องเอาแหละจังหวะนี้ ว้าว เดี๋ยวไม่สวมใส่นะครับเดี๋ยวขอมาตู้พวกนี้ก่อนนะครับนี่กระเป๋า ก็เท่ดีนะทุกคน เดี๋ยวส่วนอื่นเดี๋ยวผมมาใส่ของผมเองนะอันนี้ท่านะครับซื้อท่าต้องซื้อ ใส่ไว้นี่ท่าตระกูลอูจิวะใส่ ท่านี้นี่ตระกูลอูจิวะเว้ย เป่าทรายของกาอาระนะครับเฟี้ยวจัด ที่อันนี้มินาโตะนี่อิทาจินะครับโอ้ หัวเป็นมินาโตะก็ได้นะแบบมินาโตะอยู่แสงอุสาเยเค เย้ โอ้โหผสมผสานอย่างลงตัวมินาโตะอยู่แสงอุสา แล้วลองแบบนี้ดู เฮ้ยผมเข้ามาแล้วเว้ย <coughs> เฮ้ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ขึ้นมาละ เมืองทะเลทราย เปิดไมค์คุยกับเขาก่อน ฮัลโหลครับได้ยินผมเปล่าลงไหนดีเพื่อนเดี๋ยวเราลงตามนายแน่นอนตามแม่งอะ <laughs> โอ้โหลงเร็วซะด้วยนะโอ้โหเพื่อน เลือกที่ที่มีคนเยอะซะด้วย เจ๋งเพื่อน ตอนนี้เรายังไม่ได้ปืน ได้ปืนเหมือนกันเว้ย เพื่อนตรงนี้มีคนนะ คุยกับเราได้นะเพื่อนนะ เหงามากเลยตอนนี้ เราเหงา โอ้ คนมากมาย เพื่อนไหวเปล่าไหวเปล่าเฮ้ยเซตสื่อขาวเพื่อนยิงเซตสื่อขาว ได้ของ แต่อีกเซตสื่อขาวจะได้ของเพื่อน
ไปตรงนั้น
เพื่อนโดนยิงมันตายยังเพื่อน
Double kill.
เย้เพื่อนเอาตัวดีเจมาด้วยว่ะไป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 เดี๋ยวเราพาไป
Triple kill.
ของอยู่นี่
ไปไปไปเพื่อนไปไปไงตัวเราเฟี้ยวไหมเพื่อนนี่อิทาจินะเพื่อนนะไปกันเถอะเพื่อนไปเถอะเพื่อนไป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 ทางไหนเดียนำได้ปะได้ยินปะเนี่ยโอ้คุยกับใครวะเนี่ยกูเฮ้ยตู้แสงอุตสา เฮ้ย อยาก เฮ้ยโอ้โหเพื่อน
ไปตรงนั้น
วางอันนี้เลยเหรอ เฮ้ย
ขอบคุณนะ
มาจากทางไหนวะเฮ้ยข้างหลัง ตรงนู้นเพื่อนตรงนู้นเพื่อน อยู่ทิศนู้นเพื่อน นั่นหลังพุ่มหลังพุ่มเห็นปะ นั่นมันเดินมาแล้วน่ะ เออ <coughs> เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เพื่อนโดนระเบิดจากใครวะ ใครปาระเบิดมาเพื่อน มันหายไปยังไอคนที่ปาระเบิดอะ ถ้ามันหายไปแล้วก็โชคดีไปเพื่อน ไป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  เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนหลังหลัง ตายแล้วเพื่อนตายแล้วเพื่อน ไอ้ตรงทางนู้นมีคนนะข้างหน้าเราอะหนึ่งคนนะ มันค้างมันค้าง มันตายแล้วไปไปไปโอ้ยข้างหน้ามีหนึ่งตัว ข้างหน้ามีหนึ่งตัวข้างหน้ามีหนึ่งตัวหรือว่าตัวนี้วะ เออตัวนี้แสดงว่าตัวนี้ เดี๋ยวโดนยิงทิ้งไปก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็นใคร ดีไหมเพื่อน เฮ้ยใครยิงมาจากทางไหนเพื่อนดูดิ เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนวะอ๋อ โอ้ เราเจอคนเนี่ยอ๋อ เราจะไม่ย้ายจุดใช่ไหมเนี่ย ไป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  โอ้โหแปลงร่างดิโอ้โห นี่จัดเป็นตัวสีดำ โอ้โห โอ้โหเท่เลยเพื่อน มา ไป ไปกันต่อไอ้หนุ่ม โอ้เป็นร่างตัวสีดำนะครับมันปลดล็อกไม่ได้ไม่มีบัตรไม่มีบัตรเราไปหาบัตรก่อนไหมล่ะไปเถอะเราไปกันเถอะเราไปกันเถอะ ไปเอากล่องแสงอุตสาไหม ไปปะ ไปไปไป อยู่ตรงนั้นอะเราว่าโดนนะเพื่อนถ้าเราไปอะแต่ก็ควรไปนะตามมาไหมเออตามมานะตามมาติดๆเลยระวังหลังให้ด้วยล่ะ เฮ้ยเป็นของไอ้นี่ว่ะอีดาระว่ะ กล่องอิทาจิ กดท่าดิ ขายก่อน เดี๋ยวตัวแม่งเด่นเกินเพื่อนมันเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมามามา โอ้ มามามาขวามา นั่นไงนั่นไง ไปไหมเพื่อนจะเก็บอันนี้ไหมเนี่ยยิงแล้วมันจะมีฉลามขึ้นมาเพื่อนเอาเปล่าเอาไหม วาเลีย มันจะเรียกตัวคนได้เลยนะ ผมว่าคนเอานะเพื่อน งั้นผมเอามาแล้วเพื่อนผมเอามาแล้วเพื่อน เวลายิงแล้วมันจะเป็นในนี่ ไปเนี่ยแล้วมันก็จะบอกตำแหน่งเราอยู่กลางแมปด้วย เสี่ยงหน่อยเพื่อน เพราะเราอูจิฮะไงเพราะเราเป็นแบบพวกตระกูลอุจิวะก็เป็นอย่างงี้แหละเพื่อน เพื่อนเอารถไหม เดี๋ยวเราขับไปรับ มา ไปไหนดีไปหาจุดเล่นไหม เพราะยังไงคนก็มาหาเราอยู่แล้วถ้าเกิดมันมีคนอะ24 คนกับวงแค่นี้เย้เก้ โอ้ เราไปหามุมเล่นที่มันเฟี้ยวๆดีกว่าวะเพื่อน ตึกหลังนั้นดีกว่านะ ไปบ้านหลังนั้นดีกว่า ตึกนี้ดีกว่าเพื่อน ไหนว่าเป็นไง เราน่าจะต้องแคมป์สักพักหนึ่งไหม เดี๋ยววางกับดักระเบิดไว้
ไปตรงนั้น
ระวังกับดักระเบิดไว้ข้างล่างแล้วข้างล่างมีคนใช่ไหมเพื่อน <coughs> ง่ายไหม
ฉลามวารี
ฉลามวาลีฉลามวาลี คนมันจะถาโถมมา
ไปตรงนั้น
ข้างหลังมาหนึ่งวะ อุ้ย แล้วโดนระเบิดตัวเองได้ไงวะ <coughs>
น้ำวิชากระสุนฉลามวารี
วิชากระสุนฉลามวาลี
น้ำวิชากระสุนฉลามวารี
เอาเว้ยเอาเว้ย เย้ คนมันเหลือไม่เท่าไหร่แล้วเพื่อน เอาเว้ยเพื่อน ฉลามวาลี
น้ำวิชากระสุนฉลามวารี
Team Wipeout.
ชากระสุนสนามวาลี เปียว เหลือ2-2ไป
ไปตรงนั้น
ตรงไหนวะ เฮ้ย เอา จะได้แล้ว บูย่าบูย่า โอเคไปไงวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมมาลองอิทาจิให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปน่าจะลองเป็น นี่มินาโตะนะครับนี่มินาโตะก็เฟี้ยวอยู่เฮ้ยนี่ก็สวยดีนะซื้อแม่งเลย โอ้ไกเดอร์นะครับโอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนดีกว่านะครับใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับกดกระดิ่งให้กันด้วย
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's